ตำแหน่ง และวิทยาฐานะที่ดำรงอยู่ สิบห้า ตัวชี้วัด หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ท่านผู้อำนวยการระดับตาเต มีการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยคิดค้น ปรับเปลี่ยนแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา มีการประเมินความต้องการจำเป็นของผู้เรียนและผู้ที่เกี่ยวข้อง มีกระบวนการที่ถูกต้อง ผู้ที่เกี่ยวข้องมีส่วนร่วมในการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการดำเนินการตามแผน เป็นแบบอย่างที่ดี และสามารถให้คำปรึกษากับผู้อื่นได้ จัดทำพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน และท้องถิ่น โดยมีผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง ชุมชน มีส่วนร่วมในการคิดค้นปรับเปลี่ยน การจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา มีองค์ประกอบถูกต้องครบถ้วน คือ มีวิสัยทัศน์จุดมุ่งหมาย คุณลักษณะอันพึงประสงค์ โครงสร้างเวลาเรียน คำอธิบายรายวิชา แนวดำเนินการจัดการเรียนรู้ การวัดผลประเมินผลการเรียนรู้ สามารถนำไปปฏิบัติจริงได้ในการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศ ติดตาม การใช้หลักสูตร นำผลการนิเทศติดตาม การประเมินผลการใช้หลักสูตรมาปรับปรุง พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา มีการคิดค้นปรับเปลี่ยน กระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูมีการเตรียมการจัดการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การเลือกสื่อและแหล่งเรียนรู้ มีเครื่องมือในการวัดและประเมินผล นำผลไปปรับปรุงพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ และเป็นแบบอย่างที่ดี ส่งเสริมสนับสนุนการนำสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ ในการจัดการเรียนรู้ตรงตามที่หลักสูตรกำหนด ครูนักเรียนสามารถใช้สื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา บรรลุตามวัตถุประสงค์ มีการติดตามประเมินผล คิดค้น ปรับเปลี่ยนการใช้สื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา รายงานผลและนำไปปรับปรุง ท่านผู้อำนวยการระดับตาเต ได้คิดค้นปรับเปลี่ยน การนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู โดยส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ มีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบต่อเนื่อง สามารถเป็นแบบอย่างที่ดี สามารถให้คำปรึกษาแก่ผู้อื่นได้ ศึกษาวิเคราะห์ วิจัยเพื่อแก้ปัญหา พัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพของการศึกษาของสถานศึกษา นำผลไปใช้แก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษาเป็นแบบอย่างที่ดี สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ท่านผู้อำนวยการระดับตาเต สามารถบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านงานวิชาการ ด้านงานบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ ด้านบริหารทั่วไป ตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย ตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี และเป็นแบบอย่างที่ดี คิดค้น ปรับเปลี่ยนการบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีสารสนเทศ และแผนปฏิบัติการ เกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน ประชุมชี้แจงบุคลากร มอบหมายงาน มีกรรมการนักเรียน เครือข่ายผู้ปกครอง และจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน ติดตามและประเมินผล รายงานผลการดำเนินการ และนำผลไปปรับปรุง เป็นแบบอย่างที่ดี คิดค้น ปรับเปลี่ยนการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ให้มีโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ และนวัตกรรม ท่านผู้อำนวยการระดับตาเต คิดค้น ปรับเปลี่ยนการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยมีกลยุทธ์เครื่องมือ นวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุก ในการพัฒนาสถานศึกษา และพัฒนาคุณภาพผู้เรียน มีแผนปฏิบัติการสอดคล้องกับมาตรฐานภาระงาน บริหารโดยคำนึงถึงประโยชน์ความคุ้มค่า นำไปปฏิบัติจริง บรรลุผลตามเป้าหมาย บริหารการเปลี่ยนแปลง นวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา โดยคิดค้น ปรับเปลี่ยน นำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ส่งเสริมสนับสนุน สร้างการมีส่วนร่วมในการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา ให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน เป็นแบบอย่างที่ดี และสามารถให้คำปรึกษากับผู้อื่นได้ สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ท่านผู้อำนวยการระดับตาเต คิดค้น ปรับเปลี่ยน สร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ช่วยเหลือพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน จัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โดยประสานความร่วมมือกับชุมชน เครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษา ชุมชน เสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ท่านผู้อำนวยการระดับตาเต ได้พัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ โดยการเข้ารับการอบรม สัมมนา ศึกษาดูงาน ทั้งรูปแบบออนไซต์และรูปแบบออนไลน์ ใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการศึกษา เกิดสมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา รอบรู้ในการบริหารงานมากยิ่งขึ้น มีส่วนร่วมเป็นผู้นำการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ นำความรู้ทักษะ นวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาคิดค้น ปรับเปลี่ยน การบริหารจัดการสถานศึกษา ส่วนที่สอง การพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ท่านผู้อำนวยการระดับตาเต จัดทำประเด็นท้าทายเรื่อง การสร้างรูปแบบการบริหารจัดการ เพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ ทางวิชาชีพครู พี แอล ซี เพื่อพัฒนาครูในการจัดการเรียนรู้ เชิงรุก Active Learning โรงเรียนบ้านสันโค้ง เชียงรายจรูญราษฎร์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงรายเขตหนึ่ง มีวิธีการดำเนินการให้บรรลุผลดังนี้ หนึ่ง ศึกษาสภาพปัจจุบัน และสภาพที่พึงประสงค์การบริหารจัดการ เพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี เพื่อพัฒนาครูในการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โรงเรียนบ้านสันโค้งเชียงรายจรุนราษฎร์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตหนึ่ง สอง สร้างรูปแบบการบริหารจัดการ เพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี เพื่อพัฒนาครูในการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning จำนวน สาม รูปแบบได้แก่ รูปแบบชุมชนการเรียนรู้ แบบโรงเรียนเป็นฐาน รูปแบบชุมชนการเรียนรู้ แบบสายชั้นเป็นฐาน และรูปแบบชุมชนการเรียนรู้ กลุ่มสาระการเรียนรู้เป็นฐาน สาม สร้างความรู้ความเข้าใจ ก่อนการเริ่มต้นดำเนินกิจกรรมเพื่อให้ผู้ที่เกี่ยวข้องมีความรู้ความเข้าใจในแนวคิดการสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เห็นภาพรวมของการดำเนินกิจกรรมตามขั้นตอนของกระบวนการสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพทั้งหมด สี่ ทดลองใช้รูปแบบการบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู พี แอล ซี เพื่อพัฒนาครูในการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยการจัดกลุ่ม การจัดตั้งกลุ่มชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพในโรงเรียน ในลักษณะของกลุ่มใหญ่ทั้งโรงเรียน หรือกลุ่มที่แยกเป็นกลุ่มย่อยๆ ตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ กลุ่มสายชั้นเดียวกัน จัดตาราง พี แอล ซี สัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง โดยกลุ่มที่แยกออกเป็นกลุ่มย่อยๆ ตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ กลุ่มสายชั้นเดียวกัน มีการพบปะกันอย่างสม่ำเสมอ ห้า ประเมินผลที่ได้จากรูปแบบการบริหารจัดการ เพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู พี แอล ซี เพื่อพัฒนาครูในการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โรงเรียนบ้านสันโค้งเชียงรายจรูญราษฎร์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตหนึ่ง ส่งผลให้โรงเรียนบ้านสันโค้งเชียงรายจรูญราษฎร์ มีรูปแบบการบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู พี แอล ซี เพื่อพัฒนาครูในการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ครูเกิดการเปลี่ยนแปลงวิธีคิด เปลี่ยนแปลงวิธีการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียน เป็นรูปแบบ Active Learning หัวหน้าสายชั้น และหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ เป็นผู้มีบทบาทนำในการเผยแพร่แนวคิด สร้างแรงจูงใจให้เพื่อนครู ให้เข้าร่วมชุมชนการเรียนรู้เป็นอย่างดี ผู้เรียนถูกเปลี่ยนบทบาทจากผู้รับความรู้ ไปสู่การมีส่วนร่วมในการสร้างความรู้ ซึ่งแสดงพฤติกรรมผ่านการอ่าน เขียน ตั้งคำถาม อภิปรายร่วมกัน และลงมือปฏิบัติจริง โรงเรียนบ้านสันโค้งเชียงรายจรูญราษฎร์ เป็นองค์กรสร้างความรู้ โดยบุคลากรมีปฏิสัมพันธ์ร่วมกัน ในรูปแบบของความร่วมมือมากกว่าการแข่งขัน ผู้อำนวยการระดับตาเต จึงเป็นผู้มีประสิทธิภาพ ประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งดังที่กล่าวไปแล้วนั้น องค์ประกอบที่สอง การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ท่านผู้อำนวยการระดับตาเต ใช้หลักการมีส่วนร่วมคือ หลักร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมตรวจสอบ ร่วมรับผิดชอบ โดยแสวงหาความร่วมมือจากคณะกรรมการสถานศึกษา สมาคมศิษย์เก่า สมาคมผู้ปกครองและครู ชมรมมิตรแก้วสหายคำ ที่เป็นการรวมตัวกันของครูและบุคลากรที่เคยปฏิบัติงานในโรงเรียนบ้านสันโค้งเชียงรายจรูญราษฎร์ มาช่วยพัฒนาการศึกษา อาทิ การจัดทำผ้าป่าเพื่อปรับปรุงอาคารสถานที่และภูมิทัศน์ของโรงเรียน การระดมทุนการศึกษาเพื่อมอบให้กับนักเรียนที่มีผลการเรียนดี มีความประพฤติเรียบร้อย ครอบครัวประสบปัญหาทางเศรษฐกิจ การพัฒนาการศึกษาสำเร็จเป็นไปตามนโยบายของต้นสังกัดและที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา องค์ประกอบที่สาม การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ท่านผู้อำนวยการระดับตาเต ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีความซื่อสัตย์ สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ และต่อผู้เกี่ยวข้อง ในฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความกล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก และกระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม มีจิตอาสา จิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม โดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตน หรือพวกพ้อง มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ โดยคำนึงถึงคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญ ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรม และไม่เลือกปฏิบัติ ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี รักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คำนึงถึงสิทธิเด็ก ยอมรับความแตกต่างของบุคคล ยึดถือปฏิบัติตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ มีวินัยเป็นแบบอย่างที่ดี และสามารถให้คำปรึกษากับผู้อื่นได้ทุกๆด้าน ส่งผลให้ในโรงเรียน บุคลากร และนักเรียนของโรงเรียนบ้านสันโค้งเชียงรายจรุนราษฎร์ ได้รับรางวัลที่ภาคภูมิใจ อาทิ โรงเรียนพระราชทานระดับก่อนประถมศึกษา บุคลากรได้รับรางวัลคุรุสดุดีสองคน ได้แก่ ครูรัคนาติมา และครูทิวพรปูคำ รางวัลโอเบกอวอร์ด ครูรัคนาติมา รางวัลครูผู้สอนก่อนประถมศึกษา ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตหนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครูสุภาพรปัญญานวล รางวัลสายครูผู้สอนภาษาต่างประเทศ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตหนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครูสาลิสาเยเบียง รางวัลประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายอมรินทร์มณีรัตน์ นักเรียนมีผลการทดสอบระดับชาติโอเน็ตสูงกว่าค่าเฉลี่ยของเขตพื้นที่และประเทศ ในทุกปีการศึกษาตั้งแต่มีการจัดการทดสอบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นักเรียนมีคะแนนทดสอบระดับชาติโอเน็ตเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน ในรายวิชาภาษาอังกฤษและวิชาคณิตศาสตร์ ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการระดับตาเต ชุมชนและผู้ปกครอง ไว้วางใจที่จะส่งบุตรหลาน มาเล่าเรียนที่โรงเรียนบ้านสันโค้งเชียงรายจรุนราษฎร์ ส่งผลให้โรงเรียนมีจำนวนนักเรียนระดับก่อนประถมศึกษา และระดับประถมศึกษา รวมกันมากที่สุดในจังหวัดเชียงราย ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ